เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ความสวยงามของเจ้า NSR 250 นะครับ รถสวยๆในยุค 90 นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ สีแดงดำลาย Repsol Honda อันนี้ก็เป็น MC18 นะครับ จริงๆก็เป็นรหัสนะครับ ของเจ้า NSR 250 นะครับ เป็นตัวก่อนที่จะมาเป็นสีขาวคันนี้นะครับ MC21 นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่าความสวยงามของแต่ละคันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ TA Racing นะครับ รถสวยมาก เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน คันนี้ก็เป็นรถที่เอามาทำนะครับ ก็ยังไม่เสร็จหรอก แต่ว่าเอามาจอดโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็เป็นแบบรถรุ่นเก่าแบบคลาสสิก 250 NSR 250 RR นี่ก็จะเป็นโฉมแรกๆนะครับ จริงๆ NSR มันก็รหัสมันก็เท่าที่ผมรู้นะครับ ที่ยังเห็นพอมีอยู่ก็คือตั้งแต่รหัส MC16 มานะครับ ก็มา 18 แล้วก็มา 21 นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส 18 นะครับ ท่อออกด้านข้างนะครับ ออกคู่นะครับ NSR 250 เป็นรถมอเตอร์ไซค์2จังหวะ 250 cc นี่ เอกลักษณ์รูปลักษณ์มันก็แตกต่างกันไปตามปีนะครับ ตัว 18 มันท้ายมันก็จะแบบท้ายตัดนะครับ ไฟคู่กลมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถูกพัฒนามาเป็นตัวนี้ ลายนี่ ผมบอกเลยว่าโดนใจใครหลายๆคน เพราะว่าลายนี้นี่มันเป็นลายที่ยอดนิยมจริงๆนะครับสำหรับลายรถแม่น Honda นะครับ ก็เป็นลายรถแข่งในรถแข่งในสมัยนั้นก็เป็นตัว 500 นะครับเขาเรียกว่า 500 GP นะครับ ที่แข่งกันในสมัยนั้นนะครับ ก็ขี่ด้วยใครหลายๆคนนะครับ นักแข่งสมัยนั้นนี่ผมก็ถือว่าชื่นชอบ แต่ว่าผมเป็นสายซูนะครับ ก็เลยไม่ได้เชียร์ Honda นะครับ ก็เลยไปเชียร์ Lucky Strike แทนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถคู่แข่งนะครับ ถ้าเป็นรถในคลาส 500 cc แต่วันนี้เรามาพูดถึง NSR 250 คันนี้กัน ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของพี่ต้นนะครับ ตัวตึงสายไหมครับ NSR ตัวนี้บอกเลยว่าตึงมากๆ เพราะรถแกแรงจริงๆครับ ไม่เชื่อก็ลองไปถาม ทางหนองจอกดูนะครับว่า รถของสายไหมนี่แรงแค่ไหนนะครับแรงมากๆสำหรับ NSR ตัวนี้ก็เป็นคลัตช์แห้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถก่อน สวยมากครับท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมยังชอบเลยครับ สวยมากลงตัวมาก อาจจะไม่ได้แบบดูของแต่งอะไรเวอร์วังอลังการนะครับแต่เน้นไปด้วยความสวยงาม อะไหล่แท้ ก็มีแบบของแต่งบ้างอะไรบ้างนะครับ พอดีพอดีดูไม่ได้แบบ เป็นรถ ซิ่งรถ แว้นอะไรนะครับสวยมาก NSR ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงครับท่านผู้ชม ขออนุญาตพี่ต้นแล้วนะครับ มาฟังเสียงกันครับ คลัตช์แห้งนะครับตัวนี้คลัตช์แห้ง เอกลักษณ์ของเสียงคลัตช์แห้งก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันก็จะเก้งกั้งเก้งกั้งเก้งกั้งนะครับ กำคลัตช์นะ นึกว่าแบบใครมาตีฉิ่งอยู่แถวนี้นะครับ โคตรชอบเลย เสียงนี้โคตรชอบเลย นะมาลองฟังเสียงเบิ้ลกันนิดนึง เอาพอประมาณ <laughs> เนื่องจากไม่ใช่รถเรานะครับ <laughs> เอาพอประมาณนะครับบิดติดมือมากเสียงโคตรหวานเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับได้มีโอกาสมาลองขี่รถพี่ต้นดูนะครับ ตัวตึงแถวสายใหม่นะครับ <laughs> โอ้โหรถแรงมาก ยอมรับว่ารถคันนี้แรงจริงๆยอมต้องยอมนะครับไม่ยอมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงละรถแรงจริงๆรถแกแรงจริงๆนะครับวันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับอยู่กับพี่ชัยทีเอเลซิ่งนะครับ วันนี้มาดู VJ 22ของผมกันนะครับที่กำลังทำอยู่ข้างในนะครับตอนนี้ก็กำลังไล่เซตไล่คาบูอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มีความคืบหน้ายังไงก็จะ เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็วันวานยุค 90 ครับเอามาให้ดูกัน นี่ ความหวังของบางแคนะครับคันนี้ <laughs> ทางอื่นนี่ตอนนี้เขาตึงกันหมดแล้วครับเหลือบางแคนี่แหละ ยังไม่ตึงกับเขานะครับ ก็ต้องรอนิด <laughs> โดนป้ายยาตลอดครับ ฝากความหวังไว้ที่พี่ชัยทีเรซิ่งนะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับ สาวกคนบ้านะครับ Suzuki RGV 250 นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ